สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับต้องบอกว่าในส่วนของวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับสมพาท่านผู้ชมมาดูต้องบอกว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กนะครับบนเนื้อที่ห้าไร่สองตารางวานะครับขายเหมาขายยกแปลงนะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทความโดดเด่นความพิเศษสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็คงจะเป็นทางด้านหลังของผมนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้นะฮะต้องบอกว่าแนวขอบเขตนะติดกับโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลางมีชื่อว่าโรงเรียน หนองกระทุ่มนะครับเป็นโรงเรียนที่มีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นประถมจนไปถึงชั้นมัธยมเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะได้ที่ดินในต่างจังหวัดอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านและอยู่ติดกับโรงเรียนด้วยนะครับก็บอกว่าต้องบอกว่าสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินอยู่อาศัยนะครับในต่างจังหวัดและยังมีในส่วนของวิวภูเขานะครับที่อยู่บริเวณทางด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะเป็นในส่วนของหุบป่าตาดหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตมาถึงแปลงที่ดินตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับถนนหมายเลขสามสามสามเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับในส่วนของแนวขอบเขตต้องบอกว่าเป็นที่ดินสวยนะฮะบนเนื้อที่ห้าไร่กว่าๆเนี่ยหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยสามสิบเมตรที่ดินมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดี วิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับต้องบอกว่าถูกอกถูกใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินในต่างจังหวัดนะครับแล้วยิ่งเป็นจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็เป็นที่ดินแปลงเล็กในชุมชนนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวขอบเขตนะฮะก็ติดกับโรงเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดกันดีกว่านะครับที่ดินแปลงนี้นะฮะมีเนื้อที่ห้าไร่สองงานนะครับในส่วนของแนวทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะมีทั้งสระน้ำแล้วก็บริเวณที่ถมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะมีลักษณะลำรางนะครับตลอดแนวความยาวบริเวณนี้นะครับจะอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอาอาคารโรงเรียนนะครับบ้านโรงเรียนหนองกระทุ่มนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับมีตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับจนไปถึงชั้นมัธยมนะฮะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของปิดเทอมนะครับเราก็ไม่ได้เจอในส่วนของนักเรียนนะฮะแต่ผมเคยมาพื้นที่โซนนี้นะครับนักเรียนเยอะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของชาวบงชาวบ้านนะครับผ่านในส่วนของเส้นทางบริเวณนี้นะฮะ เราให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูในส่วนของบรรยากาศนะครับที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับก็จะมีลักษณะเป็นท้องทุ่งนามองเห็นวิวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นหุบป่าตาดสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับแล้วก็เขาบางแกกเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับซึ่งอยู่บริเวณทางด้านของทิศตะวันตกหรือว่าเป็นบริเวณทางด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะฮะตอนนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นท้องทุ่งนาเขียวสวยนะครับบรรยากาศดีเรามาดูในส่วนของทางสาธารณะนะครับที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันตกเป็นถนนคอนกรีตครับซึ่งจะมีความกว้างโดยประมาณ ห้าถึงหก เมตรรถก็สามารถสวนเลนได้นะครับมาพร้อมน้ำประปาและไฟฟ้านะครับสามารถต่อใช้ประโยชน์ได้ในแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับในส่วนของประปานะครับไฟฟ้านะฮะซึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเดินดูในแปลงที่ดิน บริเวณตรงนี้นะครับบนเนื้อที่ประมาณสองงานเนี่ยก็ถมสูงเสมอถนนนะครับแล้วก็มีแนวคันรั้วเอาไว้แล้วแนวขอบเขตชัดเจนนะฮะแล้วก็มีในส่วนของต้นไม้นะครับเป็นต้นสะเดานะฮะทางเจ้าของเนี่ยไม่ได้อยู่อาศัยบริเวณนี้แล้วนะครับเขาก็เลยบอกขายนะฮะเคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเล้าเล้าไก่อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของสระน้ำนะครับสระตรงนี้ ในส่วนของสระน้ำนะครับถือว่ามีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับเพราะว่าที่ดินของเราเนี่ยมีเนื้อที่ด้วยกันทั้งหมดห้าไร่นะฮะสระน้ำมีเนื้อที่โดยประมาณสองงานนะครับแล้วก็นำดินเนี่ยขึ้นมาถมสูงนะครับทางด้านซ้ายมือของจอท่านผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นนะครับซึ่งทางเจ้าของเนี่ยเขาได้ปลูกต้นมะม่วงต้นสะเดานะครับล้อมรอบบริเวณของสระน้ำเอาไว้นะฮะเผื่อว่าบริเวณตรงเนี้ยนะครับท่านผู้ชมสามารถซื้อบ้านน็อกดาวน์นะครับมาตั้งอย่างบริเวณที่แปลงที่ดินได้เลยสามารถอยู่อาศัยได้เลยนะครับเผื่อว่าใครอยากจะมาอาศัยอยู่นะฮะ แล้วก็บริเวณทางด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของมีลักษณะเป็นเหมือนลำรางด้วยนะครับก็ มีน้ำนะครับที่สามารถที่จะเข้าไปนะฮะในแปลงที่ดินได้เพราะว่า ในแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็มีนาอยู่ด้วยนะครับ ในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินนะครับก็ถือว่ามีลักษณะรูปแปลงที่สวยนะครับมีความยาวถึงหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับที่ติดทางสาธารณะ ในส่วนของตอนนี้นะครับผมกลับมาอยู่บนถนนนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศบริเวณโดยรอบกันไปตามกันไปเรื่อยๆนะฮะที่ดินเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยนะฮะอยู่ที่เจ็ดสิบเมตร เนี่ยนะครับตอนนี้ผมก็เดินอยู่บริเวณทางด้านหน้านะฮะให้บรรยากาศร่มรื่น ห่างจากถนนนะครับหมายเลขสามสามสามเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับก็จะเป็นอบต.เขากวางทองอยู่ที่เจ็ดกิโล ห่างจากห้างโลตัสอำเภอหนองฉางนะครับโดยประมาณสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นแล้วเราก็วิ่งตรงกลับไปที่ตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะอยู่ที่ยี่สิบห้ากิโล เนี่ยนะฮะอยู่ในแนวขอบเขตของแปลงที่ดินนะครับเขาก็มีลักษณะนะครับเป็นการกระจายน้ำนะฮะแล้วก็มีในส่วนของหลักหมุดด้วยนะครับ นี่นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของหลักหมุด ส่วนทางด้านของทิศใต้นะครับทางด้านของทิศใต้เนี่ยจะมีลักษณะนะฮะเป็นโคกหนองนานะครับซึ่งจะเป็นชาวบ้านเนี่ยที่เขามาทำสวนเกษตรนะครับทำเป็นสวนผสมนะฮะก็ถือว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงกับแปลงที่ดินตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่แปดสิบเมตรนะครับตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนบ้าน แนวนะครับทางด้านท้ายนะฮะจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบ เมตร ด้านหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ ท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับทำให้รูปแปลงนะครับออกมาสวยเป็นที่ดินหน้ากว้างนะฮะเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะใช้ชีวิตในต่างจังหวัดนะครับ ทำเกษตร นะฮะ แล้วเปิดร้านค้านะครับเปิดร้านค้าชุมชนนะฮะ อันนี้สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามีในส่วนของเด็กนักเรียนเล็กๆนะครับจนไปถึงมัธยม ผมมาที่ดินแปลงนี้นะฮะ ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนวัยเด็กนะครับอันนี้นอกเรื่องนะนิดเดียว ถ้าท่านผู้ชมได้เคยตอนสมัยที่ผมเรียนเนี่ยนะครับแก้วกาก้านะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับคงจะได้ได้ผ่านหูผ่านตามานะฮะ การใช้ชีวิตในต่างจังหวัดนะครับเราสามารถใช้มอเตอร์ไซค์ใช้รถจักรยานนะครับในชุมชนนะฮะมีวิถีชีวิตของชนบทหรือว่าชาวบ้านนะครับแต่ก็ไม่ได้ห่างความเป็นเมืองนะผมว่าที่ดินแปลงนี้สามารถซื้ออยู่อาศัยเนี่ยเหมาะนะครับ มีวิวภูเขาด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหุบป่าตาดนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะก็ไม่ไกลนะครับดูจากตรงนี้ก็ไม่ไกล ต้องบอกว่า ท่านผู้ชมเคยเห็นลักษณะที่ดินแบบนี้นะครับมีความสะอาดนะสะอาดหูสะอาดตานะครับเป็นท้องทุ่งนานะครับเขียวสวย เนี่ยนะอันนี้คือบรรยากาศที่เราถ่ายกันในวันนี้นะครับ ในส่วนของกลับมาในส่วนของแปลงที่ดินนะครับเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าที่ดินของเรานะครับเริ่มจากบริเวณทางด้านหน้านะครับที่ติดกับแนวขอบเขตที่ดินนะครับตรงที่ลูกศรผมปักอยู่ในขณะนี้ ยาวนะครับยาวมาเนี่ยนะฮะกินบริเวณทางด้านหน้าเนี่ยหนึ่งร้อยย้ำนะครับว่าหนึ่งร้อยสามสิบเมตรเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นที่ดินหน้ากว้างเพราะว่าที่ดินของเราเป็นที่ดินแปลงเล็กนะครับจนไปถึงสุดมุมนี้ ตรงที่ลูกศรผมปักอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับติดทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตแนะนำนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านอยู่อาศัยทำสวนทำเกษตรทำโคกหนองนาอาทิเช่นอย่างแปลงทางด้านทางด้านของทิศใต้นะครับเขาก็ทำออกมาได้ดี นะฮะเราสามารถลงทุนได้นะครับเพราะว่าไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับขอรายละเอียดขอภาพมุมสูงได้ทางช่องทางไลน์นะครับเบอร์โทรตรงนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วย หรือว่าถ้าท่านผู้ชมชมคลิปวิดีโอของพวกเราอยู่ในตอนนี้แล้วรู้สึกความประทับอกประทับใจนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับตัวเลขตรงนี้มันจะขึ้นย้ำเตือนเราว่ามีท่านผู้ชมติดตามเราอยู่นะครับเราก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในวันทำงานด้วยในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ